Twitter ของ Billboard เนี่ยเป็นคนทวิตมาบอกเลย 5 เพลงอันดับ 4 5 6 7 8 ครับผมเก็บนอนไม่หลับเลยครับ <laughs> โอ้โหคืนนั้นคือพอรู้ปุ๊บอะอยากจะแต่งเพลงใหม่เลย โอ้ตอนที่รู้ใช่ไหมครับผมก็คือทาง Twitter ของ Billboard เนี่ยเป็นคนทวิตมาบอกเลย ใช่ว่าติดเพลง 5 เพลงอันดับ 4 5 6 7 8 ครับผม ก็เป็นเพลงล็อตใหม่ของอัลบั้มด้วย 5 เพลงแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจดีใจมากจริงๆครับตอนนั้นเก็บนอนไม่หลับเลยครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ไปตามดูทวิตครับผมแฟนๆดีใจมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า คือผลงานนี้เราตั้งใจทำมาเพื่อตอบแทนแฟนๆนี่นะครับผมแล้วแบบเขาดีใจเขาประทับใจก็ เราก็รู้สึกยิ่งดีใจมากกว่าเดิมอีกครับ <laughs> โอ้คืนนั้นคือพอรู้ปุ๊บอะอยากจะแต่งเพลงใหม่เลย <laughs> ดีใจมากๆ แล้วเราก็เป็นศิลปินยังหน้าใหม่อยู่เลยนะ เพราะว่าเพิ่งมาเป็นเพิ่งปีเดียวเองครับผม แล้วก็ปล่อยอัลบั้มมาแล้ว ผมรู้สึกว่าเพลงที่ทำออกมาเป็นอย่างเพลงที่ผมแต่งเองทั้ง Summer Fireworks แล้วก็ Drowning เนี่ยเป็นเพลงที่เขียนมาจากแบบความรู้สึกแล้วก็เรื่องราวจริงๆ มันคือใส่ความจริงใจเข้าไปในตัวเนื้อเพลง ผมรู้สึกว่าแฟนๆเขาต้องรับรู้ได้แหละถึงแบบถึง story ถึงเรื่องราว ถึง emotion ถึงความรู้สึกต่างๆ ที่มันมาจากเพลงนี้ครับผม ก็กดดันนะครับกดดันแล้วก็อยากทำให้ตัวผลงานเนี้ยมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยแบบโอ้โหไปเรียนร้องเพลงเพิ่ม แล้วก็ตอนนี้แบบช่วงนี้ฟังเพลงเยอะมากครับ เพราะว่าต้องหาแนวเพลงหาเครื่องดนตรีใหม่ๆใส่เข้าไปด้วยครับ ก็จะไปเรียนพวก R&B เพิ่มครับผมที่เรียนอยู่ <laughs> อันนี้ต้องรอติดตามครับ <laughs> เพิ่งปล่อยอัลบั้มมาวันที่ 1 สิงหาคมนี้ครับผม แต่เดี๋ยวช่วงกลางเดือนเนี่ยจะมีเพลงที่ไป featuring กับศิลปินต่างชาติด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่กับศิลปินต่างชาติมาช่วงปลายปีด้วยครับผม คิดถึงมากๆครับ เพราะว่า เจอกันแบบ ล่าสุดเนี่ยน่าจะหลายเดือนมากๆ 4-5 เดือนแล้วครับผม แล้วก็เป็นห่วงแฟนๆด้วยเป็นห่วงมากๆ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์ก็แบบอันตรายมากๆ อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองดีๆ อยากให้แบบแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกๆคนเร็วๆนี้ครับผมโอ้โหคือผมเป็นคนชอบเวลาที่ร้องเพลงแล้วมีแฟนๆอยู่ด้วยมากๆ เพราะว่ามันเหมือนเราได้มา ร่วมบรรยากาศด้วยกัน เราได้มาแบบเขาเรียกว่าสนุกด้วยกันมันด้วยกัน ถ้าร้องเพลงเศร้าก็จะเศร้าไปด้วยกันเลยครับผม แต่ว่าพอตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราร้องกับกล้องเราเลยแบบขาดการ interact ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยคิดถึงบรรยากาศ festival คอนเสิร์ตอะไรพวกนี้มากๆเลยครับ เวลาอัดเวลาแบบพวกแบบไปไลฟ์สดอะไรพวกเนี้ยเวลาร้องเพลงแห้งมาก <laughs> แล้วแบบเฮอยู่คนเดียว <laughs> ใช่ <laughs> แล้วทีมงานทุกคนจะแบบเครียดมากตั้งใจทำงานจะกลับบ้าน <laughs> ก็ดูอยู่ว่าเป็น Family Concert ดีครับผม ย <laughs> ก็คิดว่าครับผมเพราะว่าอย่างช่วงแรกๆที่มาเป็นศิลปินเนี่ยต้องร้องเพลงคนอื่นเยอะเพราะเรามีเพลงน้อยแต่ตอนนี้เรามีแบบ10เพลงแล้วก็คิดว่าคงอาจจะจัดคอนเสิร์ตได้ครับก็อย่างนั้นด้วยครับผมแล้วก็อยากเจอแฟนๆเองด้วยครับ <laughs> ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมดูแลตัวเองกันให้เยอะๆเลยนะครับก็ไปไหนมาไหนเนี่ยอย่าลืมใส่แมสตลอดเวลาอย่าลืมใช้เจลล้างมือด้วยแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเนี่ยอย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะครับย้ำบ่อยๆมากเลยออกกำลังกายให้แข็งแรงครับผมแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยครับก็เวลาที่เราได้กลับมาเจอกันเนี่ยจะได้สุขภาพแข็งแรงได้มาเต็มที่กัน